สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มา กู้ชีพน้องแมมขนแกะกันนะคะ ทำไมกู้ชีพ เพราะว่าน้องเน่านะคะ ดูภายนอกอาจจะสวยงามนะคะต้นนี้เป็นฟอร์มกอนะคะ แต่ว่า ภายในนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ น้องกับดาวแล้วค่ะ ดูนะคะ สาเหตุที่น้องกับดาว เพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของความชื้นนะคะ ตัวนี้เนาะ ถามว่าเดี๋ยวเราจะกู้ชีพเขาได้ไหม เดี๋ยวจะลองดูนะคะ อันนี้คือ โคนส่วนโคนเขาก็คือเน่า หมดเลยนะคะ ดินอาจจะชื้นเกินไป เดี๋ยวลองมาดูดินข้างในนะคะ ใช่ค่ะ ดินเขาแน่นมาก จริงๆแล้วอะค่ะ รากเขาก็เดินเดินนะคะ รากเขาเดิน แต่ว่าเหมือนกับว่า มันชื้นมากเลยอะค่ะ คือดินข้างในชื้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ว่าเราจะกู้ชีพได้ไหมคะ ค่ะ ก็ ซากน้องนะคะ สำหรับการกู้ชีพนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาดูก่อนนะคะว่า หน่อไหนที่เขายังสามารถที่จะเอาไปชำได้หรือไปกราฟได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวส่วนโคนนะคะ ซึ่งตรงนี้เขาก็เน่าไปแล้วเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตทิ้ง เดี๋ยวต้องใช้มีดนะคะ ใช้มีดในการช่วย เราจะปาดส่วนที่เน่าทิ้งนะคะ เห็นไหมคะ ตัวนี้คือเขากินเข้าไปในแกนตอ เอ๊ะ ไม่ใช่สิ แกนท่อน้ำเลี้ยงแล้วอะค่ะ ประมาณนี้เนาะ เราต้องปาดเข้าไปอีก จนกว่าแผลจะไม่เจอแผลเขานะคะ ตัวนี้ยากมากเลยเนาะ อาการหนักมาก มีดต้องสะอาดนะคะ เดี๋ยวเขาจะติดเชื้อได้ แต่แค่นี้เขาก็ติดเชื้อแล้ว นี่นะคะ ตัวนี้ยังถือว่ายังไม่รอดนะคะ ต้องปาดเข้าไปอีกค่ะ สังเกตนะคะด้านใน เห็นไหมคะตรง ขอบท่อน้ำเลี้ยงเขาเนี่ยค่ะตรงส่วนนี้ค่ะ เขาก็ยังมีจุดดำๆอยู่นะคะ ซึ่งตัวนี้แหละค่ะคือเชื้อที่เขาลามนะคะ ปาดอีกค่ะ เหลือประมาณเท่านี้นะคะเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะรอดหรือเปล่าเนาะ หลังจากปาดแล้วนะคะเราก็เดี๋ยวใช้ยากันลาทานะคะ ยากันลาคือยาแบบไหนก็คือ มีใช้เป็นแคปเทนนะคะ ประมาณนี้ เราทาให้ทั่วแผลเขาเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะแล้วเราก็ พักน้องไว้ให้แห้งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน่ออื่นกันค่ะ หน่อนี้ ดูนะคะ สังเกตก็คือส่วนที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงนะคะเขาเน่าหมดเลยนะคะ เราก็ค่อยๆปาดไป ตัวนี้ยังกินไม่ลึกนะคะ ปาดครั้งเดียวก็คือสามารถใช้ได้เลย ประมาณนี้ ก็เช่นกันค่ะทายากันลาไว้ค่ะ หรือใครจะมียาเร่งรากก็ใช้ยาเร่งรากทาก็ได้นะคะ หรือ ปูนแดงก็ได้นะคะปูนแดงที่ใช้กินกับหมาก ประมาณนี้ นี่ โอเคนะแล้วก็วางไว้ค่ะ หน่อต่อไป ตัวนี้ก็ได้อยู่นะคะ ปาดไปค่ะ ได้อยู่ค่ะ แล้วก็ทายากันลาค่ะ เราจำเป็นต้องเด็ดแกะหน่อเขาออกมาเลยนะคะเพราะว่าถ้าหากว่าเราทิ้งไว้อะค่ะ ยังไงเขาก็ไม่รอดเนาะ หน่อเล็กก็น่าจะตัวนี้น่าจะได้อยู่ ตัวนี้น่าจะยังไม่ลามเข้าไปในเนื้อข้างในนะคะ ก็คือ ได้อยู่นะคะ เดี๋ยว แล้วก็ตัวนี้ โอ้หน่อเล็กตัวนี้คือเน่าแล้วนะคะ จริงๆอ่ะเราสามารถเอาตุ่มหนามนะคะ ตุ่มหนามแบบนี้ค่ะ ไปชำได้นะคะ แต่ว่าทีนี้บีว่า มัน ไม่เอาดีกว่าค่ะ เพราะว่า เราอยากให้หัวใหญ่รอดมากกว่าเนาะ เราไม่ได้โฟกัสที่หัวเล็กๆ แต่ถ้าหากว่าคนมีน้อยหรือว่า เสียดายจริงๆอะค่ะนำไปชำได้นะคะ เขาก็จะออกรากออกมา ประมาณนี้ บีเสียใจมากเลยนะคะเนี่ยต้นนี้ จริงๆต้นนี้เป็นไม้เมล็ดที่เพาะไว้นะคะ รักมากเลย เกิดแก่เจ็บตายค่ะ ถึงหัวใหญ่แล้ว หัวใหญ่เราประเมินอาการ น้องน่าสงสารมากเลย ดูดิ น้องเป็นหลุมดำเลยนะคะ เห็นไหมเอ่ย จริงๆอย่างที่บีบอกนะคะ ตุ่มหนามก็คือเราสามารถเด็ดตุ่มหนามตรงนี้ แบบนี้ค่ะ เราเด็ดออกมา ชึบ แบบนี้นะคะ ตุ่มหนาม เนี่ย แล้วเราก็ปาดเอาส่วนที่เขาเน่าออก ชึบ ปาดให้เหมือนกันนะคะ เหมือนกับต้นที่เป็นหน่อเลย อย่าให้เขาเห็นสีดำๆที่เป็น เชื้อนะคะ เชื้อ ก็คือพออย่างนี้ปุ๊บ เราก็ทา กันลาหรือผงเร่งรากเหมือนกันค่ะ นี้ แล้วก็ รอแห้งนะคะ แล้วก็ไปชำไว้อะค่ะ ไปชำไว้ได้ แล้วเขาก็จะแตกหน่อออกมาเนาะ ดูหัวใหญ่กันค่ะ เน่าเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวบีจะปาดให้ดูนะคะ ขออนุญาตเคลียร์พื้นที่แป๊บนึง ประมาณนี้เนาะ พร้อมนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ ลองดูเลยค่ะ คิดว่าเขาน่าจะกินลึกแค่ไหนก็ลองปาดดูค่ะ โอ้ย ตรงนี้มีหน่อนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง มีหน่อหน่อหนึ่งค่ะ เดี๋ยวทายาเร่งราก ทากันราไว้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ตายก็ตายเนาะ รอดก็คือรอด ตายก็คือตายค่ะ ทำใจ ปาดเลยค่ะ แบบนี้ ปึ๊บ เป็นไงคะ เหมือนไส้ช็อกโกแลตเลยนะคะ ตัวนี้ถ้าใครเสียดายก็มาเด็ดตุ่มน้ำแล้วก็ชำได้นะคะ แต่บีจะทิ้งเลยค่ะ มันเสียเวลา เสียเวลานะคะ ต่อไปค่ะ อย่าไปกลัวค่ะ ปาดค่ะ มันยังลึกอยู่เลยนะคะ เราก็กะเลยค่ะ นี่ ไงคะ เขายังมีจุดแดงๆอยู่นะคะ ซึ่ง ยังไงก็ต้องปาดออกอะค่ะ ยังเก็บไว้ไม่ได้ มีจะปาดเข้าไปอีกประมาณเซนหนึ่งเลยนะคะ นี่ค่ะ เหมือนจะได้แล้วนะคะ ตัวนี้รู้สึกจะปาดหนาไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าข้างหลังเขา ฝั่งนี้ ไม่เป็นไรค่ะ ทีนี้ อุ๊ย ตรงนี้เป็นหน่อนะคะ เมื่อกี้ลืมเด็ดออก ไม่เป็นไรค่ะ ทีนี้ เราก็เหมือนเดิมค่ะ ทายาเขา ทาไปเลยค่ะ ทาให้ทั่วแผล ประมาณนี้ จากนั้นก็วางให้แห้ง ผึ่งให้เขาแห้งนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ส่วนที่ได้กันนะคะว่าจะประมาณไหน ค่ะ เราก็มาดูส่วนที่ได้กันนะคะ นี่ ตัวนี้จะเป็นส่วนที่เราสามารถที่จะไปล่อรากนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าเขา ดูอ่อนแอมากเลยตอนนี้ แล้วก็ส่วนที่ทิ้งนะคะ ส่วนที่ทิ้งจะเป็นส่วนนี้ ก็ อันนี้นะคะก็จะเป็นถือว่าเป็น บทเรียนนะคะว่าการให้น้ำต้นไม้ การรักษาความชื้น การดูแลต้นไม้นะคะ เป็นสิ่งสำคัญมากเลย ถ้าหากว่าเราไม่ใส่ใจเขา เราไม่ดูแลเขาดีๆอ่ะเขาก็จะจากเราไปแบบนี้นะคะ ต้นนี้คือแมมขนแกะนะคะ เสียดายจริงๆนะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ก็เราก็จะมาลุ้นเจ้าพวกนี้กันนะคะ ว่าจะรอดหรือไม่รอดนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ